อีฉันซากุระบะ Chitose อายุสิบเอ็ด แล้วก็นี่คือพี่ชายที่ฉันแอบหลงรักอยู่ค่ะ วันนี้ฉันจะจะโดดเรียนเพื่อจะไปหาเขา แต่ทว่า ยายคุณครูปีศาจเดินมาขวางทางซะได้ แล้วความรักของสองเราจะเป็นเช่นไรกันนะ
Chitose จัง
พี่ชาย ตอนวันของ Chitose จัง โอ้ย ว่าแต่ทำไมเธอถึงชอบเขาขนาดนั้นล่ะ อ้า เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มิสกิจัง เอ๊ะ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่ฉันถูกหมาป่าแสนตำซามทำร้าย ไม่เอานะ แล้วจู่ๆเขาก็ปรากฏกายขึ้น
สวัสดีครับ คุณหนู
อ๋อ แล้วหมาตัวน้อยนั้นก็เข้าโจมตี ตัวน้อย
อย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นสิ ว้าไม่เอานะหยุดนะ ลาก่อน เดี๋ยวสิ รองเท้าฉัน
สุดท้ายผู้ช่วยชีวิตช้างก็จากไปโดยไม่กล่าวอะไรสักนิดเลยค่ะ
คิดว่ากำลังทำอะไรอยู่ฮะ
อ๋อ ต้องตายแล้วล่ะ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนใครใครก็ได้ช่วยด้วย
今日も元気だ。心も快晴。あなたのもとへ駆け出せダッシュ。そしてね、そしてね、あなたの心 love love get you。千歳はじゅういっさい、小学ごねん生。